วัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาชวนทำข้าวผัดน้ำพริกมะขามค่ะ เรามาดูส่วนผสมทั้งหมดกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ ก็จะมีน้ำพริกมะขามถ้วยเดิมที่เรากินไม่หมด แล้วก็จะมีกระเทียม ไข่ไก่ ต้นหอมผักชี ข้าวสวย เครื่องปรุงเดี๋ยวเรามาผัดดูก่อนว่าถ้าในน้ำพริกรสชาติใช้ได้ก็ไม่ต้องเติมเพิ่ม ทุกอย่างพร้อมแล้วเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนก็ใส่กระเทียมเลยค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองก่อนค่ะ พอกระเทียมเหลืองก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ใส่ข้าวตามลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำพริกลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวลองชิมดูก่อนว่าต้องเพิ่มเครื่องไหม รสเขาจะออกเปรี้ยว อ่อนเค็มแต่เค็มไปสักนิดนึง ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำตาลทรายช้อนชา แค่นี้ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ สีจะไม่สวยแต่รสชาติก็โอเคอยู่ ใส่ผักเลยค่ะ ใส่ผักก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ ข้าวผัดน้ำพริกถ้วยเก่า น้ำพริกมะขามถ้วยเก่ากินไม่หมดก็เอามาผัดข้าวผัดต่อค่ะ โรยผักชี พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ทำกินง่ายๆสไตล์บ้านเรา อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ